ไปกันที่จังหวัดสงขลานะครับเมื่อหลายวันที่ผ่านมาคงตามข่าวนะครับเรื่องของเฮลิคอปเตอร์ของแม่ทัพภาคที่สี่ได้ลงจอดฉุกเฉินนะครับล่าสุด ผู้บัญชาการทหารบกได้เข้าเยี่ยมและให้กำลังใจกับท่านแม่ทัพภาคที่สี่และนายทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ลงจอดฉุกเฉินพร้อมกล่าวขอบคุณทุกคนที่มีส่วนช่วยเหลือกำลังพลของกองทัพในครั้งนี้ครับ ที่อาคารเฉลิมพระบารมีโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมคณะ ได้เดินทางเยี่ยมพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่และกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ลงจอดฉุกเฉินในพื้นที่ตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยผู้บัญชาการทหารบกได้รับฟังบรรยายสรุปภาพรวมอาการผู้บาดเจ็บของทั้งทหารเจ็ดนายจากรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงมนทิราตันธนุชรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงขลานครินทร์รวมถึงได้สอบถามอาการล่าสุดของกำลังพลทั้งหมดและได้กำชับหน่วยให้ดูแลสิทธิและสวัสดิการต่างๆรวมถึงดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีด้วยก่อนมอบแจกันดอกไม้และกระเช้าในนามผู้บัญชาการทหารบกมอบแจกันดอกไม้ในนามพลตรีหญิงพิมพิสาจิตแก้วแท้ นายกสมาคมแม่บ้านทหารบกให้กับครอบครัวและญาติของกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากนั้นเข้าเยี่ยมแม่ทัพภาคที่สี่และกำลังพลรายอื่นๆครับ
โอกาสนี้ค่ะผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวขอบคุณทีมแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ที่ได้ทำการดูแลรักษาผู้บาดเจ็บทั้งหมดอย่างดีรวมไปถึงทีมแพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลเทพาที่ให้การช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีรวมถึงประชาชนที่เข้าให้การช่วยเหลือทั้งหมดได้อย่างรวดเร็วอันแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างชาวบ้านในพื้นที่กับเจ้าหน้าที่ภาครัฐค่ะ